มนาโปโหติขันติโก ผู้มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลอื่น สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร วัดนี้ตั้งอยู่ที่แขวงชนะสงคราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรมหาวิหาร เป็นวัด มหานิกายนะครับ ปัจจุบันมีพระเทพวิมลมุนีกฤษกิติวังโสเป็นเจ้าอาวาส พระประธานในพระอุโบสถวัดชนะสงคราม คือพระพุทธนรสี ตีโรกเชษฐ์ เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นบุดิบุกลงลักปิดทอง สมัยรัตนโกสินทร์ปางมารวิชัย มีขนาดหน้าตักกว้าง2เมตร50เซน สูง3เมตร50เซน ประดิษฐานบนฐานสูง1เมตร30เซน และมีพระอัครสาวก ซ้ายขวายืนพนมมือ2องค์นะครับ วัดชนะสงครามเป็นวัดที่ประสบความสำเร็จสูงมากในการจัดการศึกษาพระปริยัติธรรม มีพระภิกษุสามเณรสอบปริยัติธรรมได้ปีละจำนวนมาก แม้แต่สามเณรผู้สอบปริยัติธรรม9ประโยค และได้รับพระราชทานอุปสมบทในพระบรมราชานุเคราะห์เป็นนาคหลวง จำนวนมาก ปาปังปาเปนะสุกรัง ความชั่วอันคนชั่วทำง่าย โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ